โอเคครับ ก็ลืมลืมกดอัดคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะอัพมิวเอ็กได้จนดาวตันเลยหรือเปล่านะครับ ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ มาครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับ โหยเน็ต โอเค ต้อง ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า มิว เอ็ก เนี่ย ผมไม่ได้ ไม่ได้สลับมาจาก มิว วาย นะครับ นี่ มิว วาย ก็อยู่นี่เนาะ ส่วนนี้เป็น มิว เอ็ก นะครับ อืม ก็ไม่ได้สลับ ไม่ได้สลับเนาะ ก็มาครับ เดี๋ยว เอา ตายหาแล้ว เดี๋ยวก็เราจะมาเข้าอัพดาวเนาะ เราจะซื้อสักสองรอบก่อนนะครับ โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาอัพกันต่อเลยนะ ดูซิว่าผมเนี่ยจะอัพได้จนตันเลยหรือเปล่านะครับ โอ้ยเน็ตช้ามาก <laughs> เน็ตก็ช้า โอเค ดาว ดาวน้ำเงินตันแล้วนะครับ ต่อมาก็ได้เวลาขึ้นดาวม่วงนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ดาวม่วงสามดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาซื้ออันนี้ต่อนะ รอบนี้ผมจะซื้อสักสามรอบนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทีเดียวเลยเนาะ ที่ผมกักกักไว้อยู่เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ย จะดอง เอ่อ สะสมคอยไว้รอกิจกรรมด้วยนะครับ อืม ผมก็ยังไม่อยากใช้คอยฟรีๆไปเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า ใจมันอยากจะทำแล้วนะตอนนี้นะ อืม ก็เลย จัดเลยนะครับ สี่ดาวแล้วครับทุกคน โอเคครับ มาเริ่มใช้เยอะเรื่อยๆนะ อ้าวเรียบร้อยครับ ไม่พอนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยได้แค่ ได้แค่สองดาวแดงนะ เอ้ย ได้แค่สองดาวชมพูนะครับ ก็ ในส่วนของเรื่องไอ้ฝึก การฝึกฝนเนี่ยต้องยังต้องอัพอยู่อีกเยอะนะ แล้วก็ชิปเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลย นะครับ ก็ <coughs> ส่วนอุปกรณ์ก็ <laughs> ก็ต้อง ก็ต้องเลือกใส่ครับ เพราะว่ามัน มันเยอะอยู่เนาะ เออ ดูดิ เห็นไหม โคตรเยอะอะ <laughs> เออ อุปกรณ์เยอะมากนะ แต่ว่าเลเวลเนี่ย เลเวลคือ คือน้อยมากครับ ก็อาจจะต้องรอดูอีกทีนะ ว่าผมเนี่ยจะ จะอัพยังไงกันต่อเนอะ อืม <coughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ ก็มันก็ได้แค่เนี้ย <laughs> เออ มันก็ได้แค่นี้แหละนะครับ สองดาวแดงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพตรงนี้ด้วยนะครับ อืม แล้วก็ใส่ชิปเนาะ ชิปเนี่ยจะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจาก นอกจากจะเป็น เอ่อ สะ สะท้อนเนาะ เอ้ย ไม่ดิ เป็น damage ไปเลย ต้อง ต้องใส่เป็น damage เลยนะ เนี่ย จะเพิ่มความเสียหาย ต้อง ต้องใช้ Lone Wolf นะครับ อ่า ใช้ไปเลยแล้วกัน Lone Wolf โบนัส damage อัตราควบคุม ละเลยพลังป้องกัน โอเค ฝังเลยครับ Lone Wolf เหรอ เฮ้ย ผมว่า Lone Wolf ผมมีเยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของไอ้ตัว รูนนะครับ หินรูนเนี่ยก็สำคัญนะ ก็ผมก็จะใช้สะท้อนด้วยนะครับ ฝังขั้นสองไว้ก่อน ก็ผมจะใช้เป็นสะท้อนกับอะไรที่เป็น damage นะ นี่นี่นี่โบนัสความเสียหายนะครับ นักรบเนาะ อืม โอเค นี่ครับก็อาจจะใส่เป็นชิ้นนี้นะ ฝัง ฝังครับ โอเค เหลือชิ้นที่หนึ่งชิ้นเดียวเนาะ แล้วก็เซตสะท้อนนะครับ อืม ก็ตอนนี้พลังอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ล้านนะ เก้าจุดเจ็ด ล้าน แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องอัพด้วยนะ ซึ่งดูดิ ยังขาดอีกเยอะเลยนะ ยังขาดอะไรอีกเยอะเลย ก็ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ฟาร์มเต็มที่นะช่วงนี้ ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สุดเหวี่ยงแน่นอนครับสำหรับ New X